สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะ ที จี เอ็น Gamer วันนี้เราอยู่ในเกม อะไรวะ เดี๋ยว DEAT Trigger นะครับผมภาคหนึ่งอะเราไม่ได้เราเรายังไม่เล่นภาคสองนะเราไม่เล่นภาคหนึ่งก่อนนะครับผม โอเค play เลยฮะ อ่า เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส หรือ เอส พี เอฟ ก็ไม่รู้นะช่างมันเถอะฮะ โอเค รอ อ่าซูมซูม โอเค เข้าใจละ ก็เพิ่งโหลดมาเมื่อตะกี้นี้สดๆร้อนๆเลยฮะ โอเค เดิน เดิน อ่า อืม ซูม เปลี่ยนกระสุน โอเค ยังไง ผมรู้สึกว่าผมต้องปรับ เอฟ พี เอส ในการเล็ง ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่าฮะ โอเค อ่า มี เชื่อชื่อมีซอมบี้ป่ะ อ๋อ mission นะครับผม โอเค รอ อยู่ อยู่ รอนี่ อืม มันจะสอนอะไรอีก close it โอเค short bar โอเค อะไรกระสุน ตรงไหน ไม่กดตรงนี้ป่ะ อืม มันก็ไม่มีอะไร อืม โอเค เออ มีปรับไอ้นี่หรือเปล่า โอ้มีปรับไอ้นี่นะ โอเค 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 อะไรเนี่ย อ๋อสายตา เอ่อ ปรับอันนี้ให้กูยังอ้าวปรับแล้วนะฮะ อ๋อ ไกลๆก่อนเถอะ โอเคโอเคโอเคจบ mission นี้ผมว่า ทำไมพวกนายตาเขียววะ เห็นว่าส่องอะไรหรือเปล่า ไม่เอาอย่าทะลึ่งอย่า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  ผู้ใหญ่กับเด็ก คนละอายุกัน กระสุนจะหมดก่อนเปล่าวะเนี่ย โอเค เอาใกล้ๆก่อนนะโอ้โห นั่นน่ะ อ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็มาทดลองเล่นให้ทุกคนดูอะ สวัสดีฮะ อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ กันด้วยล่ะ อืม